ตอนที่ 12 เรื่องของสส.ประสงค์ ปราณหันกลับมามองศักดิ์ชัยอีกครั้ง เมื่อเห็นว่ายังมีบางอย่างที่ค้างคาในคำบอกเล่า แววตาของเขาเริ่มคมขึ้น รู้ว่าคำตอบสุดท้ายยังไม่ถูกเปิดเผย แล้วสส.ประสงค์ล่ะ เขาตายเพราะใคร น้ำเสียงของปราณเต็มไปด้วยความสงสัยที่ยังค้างคาอยู่ในห้องนี้ ศักดิ์ชัยนั่งนิ่งอยู่ชั่วครู่ ดวงตาที่เคยแฝงความเย้ยหยันเมื่อครู่ เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด แววตาของเขาเริ่มมืดมน และดูลึกจนเหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีทางมองเห็นก้น ใบหน้าของเขาแข็งกร้าว ท่าทางที่เคยผ่อนคลาย กลับตึงเครียดขึ้น ราวกับปีศาจที่กำลังเผยออกมาจากเงามืด เขาโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เสียงหายใจของเขาหนักขึ้นทุกครั้งที่เขาพูด ราวกับความทรงจำบางอย่างในเรือนจำนั้นกำลังกลับมาทำร้ายเขาอีกครั้ง ศักดิ์ชัยหันมาจ้องตาธันวาและปราณด้วยสายตาอำมหิตที่ทำให้ทั้งคู่ต้องนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง กู ศักดิ์ชัยเริ่มพูด แววตาที่น่ากลัวของเขาทำให้บรรยากาศในห้องเย็นเฉียบไปทันที กูฆ่ามันเอง คำพูดนั้นดังก้องไปในห้อง เสียงของเขาหนักแน่น ราวกับทุกอย่างที่เขาพยายามเก็บไว้ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกับความเกรี้ยวกราด ดวงตาของศักดิ์ชัยแสดงออกถึงความบ้าคลั่งที่ซ่อนอยู่ภายในมานานเกินไป ในเรือนจำนั่นแหละ ไอ้สอสอเฮียนั่นตามไปล่วงเกินสิงหายันในคุก ศักดิ์ชัยเล่าต่อ น้ำเสียงของเขาสั่นด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ถูกเก็บกดมานานเกินไป ธันวานั่งนิ่งอยู่กับที่ มือของเขายกขึ้นปิดปากโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เขารับรู้ในตอนนี้มันเกินกว่าที่เขาจะรับไหว หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ความจริงที่ถูกปิดบังเริ่มเปิดเผยออกมาทีละนิด และมันทำให้โลกของเขาพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ยังไง ปราณถามขึ้น เสียงหายใจของเขาหนักหน่วงจนเขาเองก็ลืมสังเกตตัวเอง บรรยากาศในห้องเริ่มหนาวเยือก ราวกับความโหดร้ายกำลังเข้าครอบงำทุกคน ศักดิ์ชัยยิ้มเยอะเล็กน้อย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ไอ้สส.ประสงค์ มันเป็นคนใหญ่คนโต มันเอาเงินอัดฉีดให้เรือนจำมากมาย เพื่อแลกกับอภิสิทธิ์พิเศษทุกอย่าง มันเป็นคนที่สามารถซื้อสิ่งได้ทุกสิ่ง และยิ่งมันรู้ว่าสิงหาไปอยู่ในนั้น มันยิ่งใช้เงินเพื่อขออภิสิทธิ์ให้สิงหาออกมาจากห้องขังช่วงกลางคืน ศักดิ์ชัยหยุดหายใจเล็กน้อย ราวกับเรื่องที่กำลังเล่า มันทำให้เขาเดือดดาลยิ่งกว่าเดิม แต่นั่นแหละ สิงหาไม่เล่นด้วย ไม่เหมือนคนอื่นที่มันเคยข่มเหง ศักดิ์ชัยกล่าวต่อ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความขมขื่น พอไอ้เหี้ยประสงค์มันโดนปฏิเสธ มันก็ใช้วิธีโสมมของมัน เมื่อสิงหาไม่ยอมออกมา มันก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในกรง แล้วข่มขืนสิงหาต่อหน้าต่อตากู กูเล่าได้ เพราะกูเห็น ธันวาเบิกตากว้าง น้ำตาไหลออกมาจากความเจ็บปวดที่เกินจะทน เขาไม่เคยรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่พี่ชายของเขาต้องเผชิญ และเขาไม่เคยคิดว่ามันจะโหดร้ายขนาดนี้ ความรู้สึกผิดและโกรธแค้นเริ่มตีขึ้นในหัวใจของเขา ความจริงที่น่าขยักแขยงนี้ทำให้เขาแทบจะล้มลงกับพื้น ศักดิ์ชัยหยุดพูดชั่วครู่ ดวงตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับเขาเองก็ไม่อาจลืมภาพที่เห็นในวันนั้นได้ กูทำอะไรไม่ได้ มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตากู กูช่วยอะไรพี่มึงไม่ได้ กูได้แต่มองดูมันทำร้ายสิงหา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ห้องเงียบไปชั่วขณะ ทุกคนในห้องสัมผัสได้ถึงความหนักหน่วงของความจริงที่ถูกเปิดเผย ความเจ็บปวดที่ฝังลึกในหัวใจของธันวา และโทสะที่สะสมในใจของศักดิ์ชัยทำให้บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก สิงหาเข้าโรงพยาบาลในคุกแทบจะทุกอาทิตย์ ศักดิ์ชัยพูดต่อ น้ำเสียงของเขาหนักอึ้งด้วยความขมขื่นและโกรธแกร่น บางทีเขาก็กรีดข้อมือตัวเอง บางทีก็เอาหัวโขกกำแพง หรือบางครั้งก็เข้ามารักษาอาการปวดท้องจากการที่โดนทำร้าย ธันวาฟังแล้วแทบจะหายใจไม่ออก ภาพของพี่ชายที่เขารู้จักค่อยๆ พังทลายต่อหน้าต่อตา สิงหาที่เคยแข็งแกร่งและเป็นที่พึ่งของเขา กลายเป็นคนที่ต้องแบกรับความทุกข์ทรมานในคุกเพียงลำพัง น้ำตาของธันวาเอ่อล้น ความเจ็บปวดที่พี่ชายต้องทน มันเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ หรือบางครั้ง ศักดิ์ชัยพูดต่อ น้ำเสียงเย็นชาขึ้น บางครั้งเขาก็ถูกพาตัวไปโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อซิฟิลิส มันไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกาย แต่มันทำลายทุกอย่างในตัวเขา ทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ คำพูดของศักดิ์ชัยเหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางใจของธันวา ความเจ็บปวดที่พี่ชายของเขาได้รับ ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางกาย แต่มันค่อยๆทำลายสภาพจิตใจของสิงหาจนพังทลาย สิงหาที่เคยแข็งแกร่ง กลายเป็นคนที่ถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่มีใครเข้ามาช่วย ปราณที่นั่งฟังอยู่รับรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่หนักหน่วงนี้ได้จากทุกคำที่ออกมาจากปากศักดิ์ชัย ยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องทวีความหนักหน่วงไปอีก ทุกคนเงียบงันกับความโหดร้ายที่สิงหาต้องเผชิญ พวกมันทำให้เขาต้องเจ็บปวดจนถึงขีดสุด แต่ไม่มีใครช่วยเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ศักดิ์ชัยเอ่ยต่อด้วยความแค้นในน้ำเสียง เหมือนต้องการระบายสิ่งที่เก็บกดในใจมานาน จนในคืนหนึ่ง ศักดิ์ชัยหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมืดมน ที่กูเห็นสิงหาพยายามจะไปจากโลกเบี้ยวเบี้ยวใบนี้ และกูเป็นคนช่วยเขาเอง คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่าลงกลางห้อง ทุกคนในห้องนิ่งงันไปทันที ธันวารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน สายตาของเขาจ้องไปที่ศักดิ์ชัย ร่างกายสั่นเทาราวกับถูกเหวี่ยงเข้าไปในหลุมลึกที่ไร้ทางออก เขาพยายาม พยายามจะไปจากทุกอย่าง ศักดิ์ชัยกล่าวต่อ น้ำเสียงของเขาเบาหวิว แต่หนักแน่นในทุกคำ หลังจากที่ทนมานาน หลังจากที่ถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า กูเห็นเขานั่งอยู่ตรงมุมห้องขัง เอามีดใบเล็กที่หาได้มากรีดข้อมือตัวเอง ช้าๆ ซ้ำๆ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีน้ำตา แค่ความเงียบเหมือนเขาหมดแรงจะสู้แล้ว ธันวากัดริมฝีปากแน่น ความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาราวกับคลื่นที่ไม่มีวันจบสิ้น พี่ชายของเขา พี่ที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามจะยอมแพ้ต่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ธันวารับรู้ถึงความสิ้นหวังที่สิงหาต้องแบกรับ แต่มันเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ กูเป็นคนช่วยเขาเอง ศักดิ์ชัยพูดต่อ ราวกับการเล่านั้นเป็นทั้งความเจ็บปวดและความเสียใจที่เขาแบกรับไว้ กูเป็นคนช่วยเขาเอง ศักดิ์ชัยพูดซ้ำ น้ำเสียงของเขาเริ่มหนักแน่นขึ้น ดวงตาที่มืดมนก่อนหน้านี้เปลี่ยนไป ราวกับกำลังจมดิ่งลงไปในความทรงจำอันโหดร้าย ปราณขยับตัวเล็กน้อย คำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในห้อง แต่ศักดิ์ชัยยังไม่ได้เล่าถึงจุดสำคัญที่สุด น้ำเสียงที่แฝงความขมขื่นของเขายังคงเย็นเยียบ สิงหาต้องการจากไป แต่เขาทำมันไม่สำเร็จ เขาทำมันไม่จบ ศักดิ์ชัยพูดอย่างหนักแน่น กูเห็นเขาทุกนึกทุกครั้งที่เขาต้องทนทุกข์ กูรู้ว่าเขาต้องการอะไร กูเห็นในดวงตาเขา แบบนี้ไง ที่เรียกว่าตายทั้งเป็น ธันวาหายใจถี่ สายตาของเขาจับจ้องที่ศักดิ์ชัย ความหวาดกลัวและความเศร้าสลดปะปนกันในหัวใจ สิ่งที่ศักดิ์ชัยกำลังจะเล่าทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง คืนนั้น หลังจากที่เขากรีดข้อมือ แต่ไม่สำเร็จ กูมองเขาแล้วรู้ทันทีว่านี่คือทางสุดท้ายที่เขาเลือก มันชัดเจนว่าเขาไม่อยากอยู่ต่อไป กูเลยตัดสินใจช่วย ทำยังไง ปราณถามเบาๆ แต่คำถามนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความเงียบในห้องทำให้ทุกคนแทบลืมหายใจ ศักดิ์ชัยหลับตาลงครู่หนึ่ง ราวกับภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ค่อยๆ ผุดขึ้นมาในความทรงจำ ดวงตาของเขาสั่นไหวเพียงเล็กน้อย ก่อนจะเปิดขึ้นมาเผชิญหน้ากับความจริงที่เล่าต่อ กูพาเขาไปที่มุมลับๆ ไม่มีใครอยู่ในนั้น มีแต่กูกับเขา สิงหานั่งลง เงียบ กูป้อนส้มใส่ปากให้เขา สิงหากินส้มลูกนั้นที่กูป้อนเสร็จหมด กูลูบหัวเขา หยิบเชือกเส้นบางๆ ที่กูเตรียมขึ้นมา สิงหาพยักหน้า กูเลยผูกเชือกไว้ที่คอ เสียงของศักดิ์ชัยเย็นชาราวกับเล่าเรื่องธรรมดา แต่มันบาดลึกเข้าไปในใจของธันวา ความจริงที่เขาไม่เคยรู้ ความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับพี่ชายของเขา ศักดิ์ชัยหยุดไปครู่หนึ่ง สายตาของเขาจับจ้องที่ธันวาที่นั่งนิ่ง เหมือนกับคนวิญญาณหลุดออกจากร่าง หัวใจของธันวาแทบจะหยุดเต้น เมื่อได้ยินทุกคำพูดที่แทรกซึมเข้ามาในความรู้สึก ศักดิ์ชัยยิ้มมุมปาก แต่รอยยิ้มนั้นไม่ได้แฝงด้วยความยินดีใดๆ มันเต็มไปด้วยความขมขื่นและเศร้าสร้อยที่เขาเองก็ไม่อาจลบเลือนได้ ยังจำรอยยิ้มกับดวงตาคู่นั้นได้ ตอนที่เชือกค่อยๆ กระชับรอบคอพี่มึง กูรัดมันแน่นขึ้น แน่นขึ้น แน่นขึ้นไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างเงียบสนิทลง ศักดิ์ชัยสบตาธันวา น้ำเสียงเริ่มแผ่วลง แต่ยังเต็มไปด้วยน้ำหนักของความเจ็บปวดที่เขาเก็บซ่อนไว้ ก่อนจะไป พี่มึงบอกกูว่ายังไง รู้ไหม ธันวานิ่งงัน หัวใจของเขาแทบจะแตกสลาย ความเจ็บปวดที่เกินจะรับไหวทำให้ทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะดับไป ร่างกายของเขาสั่นระริก ไม่มีคำใดที่เขาจะพูดได้ ไม่มีความคิดใดที่เขาจะรับรู้ได้ในตอนนี้ ความจริงที่เขารับรู้มันโหดร้ายเกินกว่าจะเข้าใจ ปราณถอนหายใจยาวออกทางปาก เบาแต่หนักอึ้งไปด้วยความรู้สึกเมื่อปมทุกอย่างถูกคลี่คลาย คำตอบที่เขารอคอยมานานได้เผยออกมาครบถ้วน ความจริงที่ทุกคนเคยเชื่อมาตลอดว่าสิงหาฆ่าตัวตายนั้น จริงเพียงครึ่งเดียว สิงหาไม่ได้เป็นคนจบชีวิตของตัวเองอย่างที่ใครๆคิด แต่ความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือ พี่ชายของธันวาเลือกที่จะขอให้คนอื่นช่วย จบมัน เขายอมรับความทรมาน ยอมทนต่อความเจ็บปวดจนถึงขีดสุด และเมื่อความเจ็บปวดนั้นทนไม่ได้อีกต่อไป เขาก็เลือกทางที่ไม่มีใครคาดคิด ปราณเหลือบมองธันวาที่นั่งนิ่ง น้ำตายังไหลไม่หยุด ร่างกายของธันวาสั่นระริก เหมือนโลกของเขาถูกทำลายจนไม่เหลืออะไร มันก็แค่จบแบบที่ควรจะจบ ศักดิ์ชัยพูดขึ้น น้ำเสียงของเขาไร้ความรู้สึก เหมือนคนที่พยายาม
ปล่อยวางทุกอย่าง ปราณขยับตัวอย่างเงียบๆ มองใบหน้าของธันวาที่นิ่งสงบ แต่สายตานั้นกลับเต็มไปด้วยร่องรอยของความรู้สึก ความจริงมันโหดร้าย ปราณเอ่ยเบาๆกับธันวา แต่ตอนนี้นายรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ